เวลาที่เพื่อนๆนะครับอยากจะซ่อนข้อความซ่อนแชทใน Facebook Messenger นะครับให้เพื่อนๆใช้วิธีการตามนี้เลย ขั้นตอนนั้นง่ายมากนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Facebook Messenger เสร็จแล้วนะครับก็เลือกแชทที่เพื่อนๆต้องการจะซ่อนเนาะก็จากตัวอย่างนะครับเป็นแชทนี้ละกัน วิธีการซ่อนนะครับให้เพื่อนๆกดจิ้มค้างไว้ไปที่แชทที่เพื่อนๆต้องการจะซ่อน เสร็จแล้วนะครับก็จะมีเมนูให้เราใช้งานในลักษณะนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆมาเลือกเมนูเก็บถาวรตรงนี้เลย โอเคครับ จากนั้นนะครับมันก็จะซ่อนแชทที่เราได้เลือกไว้นะครับ และในหน้านี้นะครับก็จะไม่มีแชทที่เราซ่อนไปให้เราดูนะครับ ในรูปแบบนี้เลย และในกรณีที่เรานะครับอยากจะไปดูแชทที่เราเคยซ่อนนะครับ ให้กดตามนี้เลย ก็ให้เพื่อนๆนะครับกดไปที่รูปโปรไฟล์มุมซ้ายบนนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้มาเลือกเมนูแชทที่จัดเก็บแล้วตรงนี้เลย จากนั้นนะครับเราก็จะเจอแชทที่เราได้ซ่อนไว้นะครับ ในลักษณะนี้เรานะครับสามารถกดเข้าไปอ่านแชทได้เลยนะครับ และในกรณีที่เรานะครับอยากจะให้แชทที่เราซ่อนกลับไปอยู่ในหน้าเดิม ก็มี 2 วิธีนะครับ วิธีที่1นะครับให้เราทักแชทนี้ ถ้าเกิดกรณีที่เราตอบกลับหรือว่าทักแชทนี้ไปนะครับแชทก็จะกลับไปแสดงผลในหน้าของ Facebook Messenger นะครับ วิธีที่ 2 ในการที่จะเรียกแชทที่เราซ่อนนะครับกลับคืนไปยังหน้าเดิม ให้เรามาที่หน้าแชทที่จัดเก็บแล้ว จากนั้นก็ให้เรานะครับกดจิ้มค้างไว้ไปที่แชทที่เราซ่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้มากดเลิกจัดเก็บตรงนี้เลย โอเคครับ จากนั้นนะครับเราลองย้อนกลับไปดูในหน้า Facebook Messenger เนาะ โอเคครับ ในหน้าการแสดงผลหลักของ Facebook Messenger นะครับ แชทที่เราซ่อนไปนะครับ ก็จะกลับมาแสดงผลเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเรากดเลิกซ่อนแชทนะครับ หรือว่าทักไปในแชทที่เราซ่อนไปนะครับ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับวิธีการซ่อนแชทใน Facebook Messenger นะครับ เพื่อนๆนะครับลองไปปรับใช้ในการใช้งาน Facebook Messenger ของเพื่อนๆได้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ